เปิดตัวแบรนด์น้องใหม่ Wellveness ชูกลยุทธ์การตลาด Fairbiz ส่งต่อความสำเร็จ ตั้งเป้า 3 ปีสร้างยอดขาย 5,000 ล้าน เปิดตัวแบรนด์น้องใหม่ Wellveness นำโดยณัฐพล คงสุวรรณ์และวลัยพรรณ รัศมี พร้อมด้วยอินฟลูเอนเซอร์และตัวแทนจำหน่ายมาร่วมงานเปิดตัวในครั้งนี้อย่างคับคั่ง ชูกลยุทธ์การตลาด Fairbiz เน้นสร้างคน สร้างฐานลูกค้าที่ใช้สินค้าจริงและบอกต่อ โดยใช้ 3 หัวใจหลักในการบริหารคือ สินค้าดี ระบบดี และวัฒนธรรมองค์กรที่ดี พร้อมเปิดตัวสินค้าพรีเมียม ในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์สกินแคร์ 2 รายการได้แก่ 1. CUCUMIS Nio-Bright Dark Spot Correcting Rejuvenate Ampoule Serum ผิวกระจ่างใส เรียบเนียนดูอ่อนกว่าวัย และ 2. CUCUMIS Cerabright Barrier Serum in Cream หน้านุ่ม ชุ่มชื้น ผิวแข็งแรง ณ Mellow Garden Restaurant and Bakery
วันนี้ผมตั้งใจจะมาแถลงข่าวเปิดตัวครับ เพื่อบอกว่าแบรนด์ Wellveness เป็นแบรนด์ที่ จำหน่ายสินค้าแล้วนะ เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่แล้วนะ ทุกคนพร้อมซื้อสินค้าแล้วก็เข้าร่วมธุรกิจได้แล้วนะครับ Wellveness เราเป็น ธุรกิจที่จำหน่ายสินค้า แบบพรีเมียม ที่เน้นให้ ผู้คนนะครับหรือลูกค้าเราเนี่ยได้ใช้สินค้าได้อย่างคุ้มค่าและดีที่สุดครับ และแน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าลูกค้าเราอยากมีรายได้ ก็เกิดการสร้างรายได้หรือการบอกต่อการทำทีม แบบมีระบบ Fairbiz ที่ผมเป็นคนคิดค้นขึ้นมา support และพัฒนาให้มีรายได้แบบยั่งยืนครับ เรามีหัวใจสำคัญคือ 3 ข้อนะครับ 1 คือสินค้าที่เรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะครับ 2 คือมีระบบ Fairbiz ที่ผมเป็นคนคิดขึ้นมานะครับ เป็นการรวมกันระหว่างระบบ ซิงเกิลที่ผมคิดมา
ตัวแทน
หรือมีประสบการณ์ผ่านมา 13 ปี รวมกับระบบขายตรงนะครับแบบ MLM ที่เราเอาเฉพาะ จุดเด่นคือการกระจายรายได้มาเอาเฉพาะข้อดีมาครับ
ข้อดี
ข้อที่ 3 ครับคือวัฒนธรรมองค์กรที่ Wellveness เรามองว่าการให้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เราไม่ได้มองทุกคนเป็นตัวเงิน เราไม่ได้มองผู้คนเป็นตัวเงิน หรือนักธุรกิจที่เข้ามาเป็นตัวเงิน เรามองว่าเราต้องการให้เขาสำเร็จ เราต้องการช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหาอย่างไร นี่คือจุดเด่นที่เรามีมากกว่าที่อื่นครับ
ก็จะมีเป็น 2 ตัวค่ะ เป็นสกินแคร์นะคะ เป็นตัวแอมพูเซรั่มนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเซราไบท์นี่ก็จะเป็นเนื้อ texture เป็นเซรั่ม in cream ค่ะ ก็จะมีเป็น 2 ตัวหลักๆด้วยกันที่ช่วยเรื่องให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสเรียบเนียน แล้วก็พวกจุดด่างดำฝ้ากระและที่สำคัญโครงสร้างผิวก็แข็งแรงขึ้นนะคะ พอโครงสร้างผิวแข็งแรงขึ้น ผิวก็จะเกิดอาการแพ้ระคายเคืองยากขึ้นค่ะ ก็จะเป็น 2 ตัวหลักๆ อีฟมีความเชี่ยวชาญทางด้านสกินแคร์มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยอยากเอาตัวสินค้าที่เรามีความเชี่ยวชาญ มาเป็นตัวเปิดใจค่ะ แต่จริงๆหลักๆแล้วสินค้า Wellveness อะค่ะเราอยากจะเป็นกลุ่มของอาหารเสริมเพื่อสุขภาพอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่หลายๆคนภาพติดตาอาจจะเป็นแบบว่าอีฟก็คือสกินแคร์ ก็เลยอยากเอาตัวสกินแคร์ขึ้นมาเปิดใจก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพความงามนะคะตามมาเรื่อยๆค่ะ เพิ่งเปิดตัวได้ประมาณ
วันนี้วันแรกเพิ่ง
มีการแบบว่าแจ้งกับตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณ2 เดือนครับประมาณ 2 เดือนครับ
2 เดือนค่ะ ประมาณ2 เดือน ตอนนี้คนก็ให้ความสนใจประมาณ
ประมาณเกือบ 3,000 ท่านแล้วครับเข้าสู่ระบบ
3,000 ท่าน
เรามี Well System ครับที่สอนตั้งแต่การขายเริ่มต้นการยิง ad การทำโฆษณาการสร้างตัวตนนะครับตรงนี้เรามีครบเลยนะครับยันไปยัน
ค่ะ
Well Application ด้วยครับ Wellveness เริ่มต้นลงทุนแค่ 2,000 บาทครับ แล้วก็ไม่ต้องรักษายอด อยู่ได้
6 เดือน
นานถึง 6 เดือน บริษัทเป็นคนจัดส่งให้
ด้วยความที่เรามีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะสกินแคร์ที่เราจำหน่ายในวันนี้นะคะวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกเลยนะคะก็จะมีตัวแอมพูหน้าใสนะคะเหมาะสำหรับคนที่ มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะตัวนี้ดียังไงต่างจากท้องตลาดยังไงด้วยความที่เรามีสารใส่สารสกัดเต็มโดสวิจัยนะคะซึ่งใส่ถึง 7% ด้วยกันที่ช่วยเรื่องของความหน้าขาวกระจ่างใสและที่สำคัญเรายังใส่นวัตกรรม Niosome Encapsulation เรียกได้ว่าสารสกัดเต็มโดสวิจัยนะคะแล้วก็มีนวัตกรรมรับรองนะคะมีนวัตกรรมในการนำส่งสารสำคัญเข้าสู่ผิวด้วยทั้ง2ตัวเลยนะคะอย่างตัวเนื้อ base cream อะค่ะตัวเซรั่ม in cream อะค่ะก็จะมีตัวครีมซึ่งหลายๆคนอาจจะมองแค่ว่าสารสกัดดียังไงก็ไปเลือกใช้สารสกัดไปโฟกัสที่สารสกัดนะคะแต่ว่าเราโฟกัสที่ base cream ด้วยนะคะ base cream เราก็มีตัวนวัตกรรม liquid crystal ด้วยในการนำส่งสารสำคัญเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะแล้วก็ เขามีกรดไขมันใกล้เคียงกับกรดไขมันของเรานะคะมันเป็นสารสกัดจากมะกอกอะค่ะตัว base นะคะด้วยความที่มันใกล้เคียงกับผิวเรามากๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอาการแพ้เลยนะคะ มันจะสามารถซึมซาบเหมือนเป็นพวกเดียวกันนะคะก็จะสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ง่ายทีนี้มันก็ทำให้ผิวเรามีความแข็งแรงขึ้นมีความชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็อีก นอกจากตัว base cream ที่เราใส่ใจแล้วนะคะก็ยังมีตัว Active นะคะตัว Active ก็จะเป็นในเรื่องของเต็มโดสอีกเหมือนกันค่ะก็จะทำให้ ครีมแล้วก็ตัวแอมพูค่ะมีความเห็นผลแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
แผนการตลาดในช่วงปีแรกนะครับผมจะเน้นสร้างผู้คนก่อนครับสร้างความสามารถของผู้นำเพราะว่าธุรกิจเราจะโตได้ด้วย2อย่างหนึ่งก็คือ user นะครับ2คือ ผู้นำนะครับปีแรกอาจจะไม่ได้มีการใช้พรีเซนเตอร์อะไรมากมายนะครับจะสร้างคนให้เก่งก่อนจะมีระบบการ training ต่างๆที่เข้ามา support นะครับส่วนปีที่2นะครับเมื่อโรงงานของเราเสร็จแล้วนะครับโรงงานที่ผมสร้างใหม่ขึ้นมาเสร็จแล้วปีนี้เราจะเป็นปีที่คิดว่าเราพร้อมที่สุดแล้วนะครับเราจะใช้พรีเซนเตอร์ระดับประเทศครับเข้ามา support ทำให้ทุกท่านขายสินค้าได้ง่ายขึ้นและมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ